สวัสดีช่วงเที่ยงด้วยละกันยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆนะผู้ชมวันนี้เรามาลุยกันที่สยามแปดห้าอีกเช่นเคยเหมือนตอนเช้าคือตอนนี้เนี่ยคือเราวันนี้เราจะจัดค่าย CQ9 ให้ละกันนะเห็นหลายๆคนขอเข้ามาแบบว่าไม่ค่อยเห็นผมเล่นสักเท่าไหร่เพราะส่วนมากเวลาเล่นเนี่ยก็จะเป็น Red Tiger อ่า Quick Spin อาจจะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ถ้ามีงบเยอะหน่อยก็จะไปซื้อ free spin ของค่ายพามาติกเพย์เนาะสำหรับนี้ CQ9 แน่นอนครับจะเป็นเกมอะไรจะตามไปลุ้นกันเลยครับโอเคผมเริ่มเป็นเกม Great Lion หรือสิงโตให้ให้มงคลนะคุณผู้ชมนะเรามีขึ้นเป็น สองพันเก้าร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปดูรายจ่ายของเกมนี้ก่อน อันนี้คือเป็น Y อันนี้เป็นเกมฟรีคือต้องเป็นระฆังอันนี้นะคุณผู้ชมนะโอ้โหมีแปด แปดครั้งสิบสองครั้งด้วยครับดูดิถ้าแต่ละตัวที่เฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยนะครับโอเคซึ่งเกมนี้เนี่ยมี Y แล้วก็มีอันตัวนี้จะเป็น Y เนาะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนี่มังกรนี้นะสิงโตเออแล้วก็มีเฉพาะเกมฟรีเป็นแบบว่า Y แบบแถวใหญ่เลยอะ่ะ โอเค วันนี้เราจะเล่นตาละสี่สิบแล้วกันครับ มา วันนี้เรามีมาที่ สามพัน นะเราให้มันสัก สามพันห้าร้อย แล้วกันนะ ต้องมาดูว่ามีโอกาสได้หรือเปล่าครับ สามพันห้าร้อย เราต้องนิ่งๆไว้แล้วลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ ฟรึบ โอ้โอ้ยแค่เดียวครับ scatter ราคาโอ้ยไม่ลงนะครับ อืมโอ้โหเราเป็นวายอย่างนี้โอ้โห โอ้มาเป็นวายตัวใหญ่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหเรามาเป็นวายอีกแล้วว่ะโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย โอ้ขึ้นไปสามพันสองแล้วนะ โอ้โห คือเป็นสามพันกว่านะครับ เฮ้ยถือว่าได้งานเลยนะเนี่ย มาเหลือสามพันแล้วครับตอนนี้ ฟรึบ scatter ระฆังโอ้โหระฆังไม่ลงนะครับ โอ้แล้วมาเป็นวายโอ้โหวายมาอย่างเยอะเอ้ยแต่ถือว่าวายมาบ่อยเลยนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหวายมาอีกแล้วเฮ้ยทำไมวายมาเยอะจังอะ มาเยอะจริง โอเคเราต้องรอครับรอลุ้นกันเลยนะจาก สามพัน ตอนนี้เหลือ สองพันเจ็ดร้อย แล้วอะ โอ้โห สองพันหกครับ ต้องไปมันได้ครับ สามพันห้าวันนี้นะ ไม่ได้นี่เรานี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย มาลุ้นกันต่อเป็น สองพันห้าร้อยครับ ฟรึบ โอ้โห มันไม่เป็นระฆังอ่ะ โอ้ย ลุ้นสามแถวไม่ลงสักแถวเลยนะ โอ้โห สองพันเก้าแล้ว ผมว่าเราขออนุญาตขยับหน่อยนะ เฮ้ย เรามาแล้วเว้ย ระฆัง ระฆัง โอ้ย ไป แปดสิบไป ให้มันรู้ ให้มันรู้ ฟรุป โบะ เออ เอา กลับมาเข้าตอนที่มันเบ็ดแปดสิบซะงั้นนะผู้ชม โอ้โห คนมันจะดวงดีนะฮะ โอ้โห แล้วดูวายมันล็อกเอาไว้เลยหรือเปล่าเนี่ย ต้องมาดูนะว่าวายมันล็อกเอาไว้เลยหรือเปล่า โอ้วายล็อกเลยครับ โอ้ถ้าวายล็อกนี้นี่แจ๋วเลย โอเคไปต่อครับ โอ้อ้าวพันหกร้อยแล้วครับตอนนี้ ฟรึบ โอ้โหแล้ววายมาสามโอ้โห โอ้โหผมไม่อยากจะคิดเลยแล้ววายมาโอ้โหมาโคตรเยอะ วายมาโคตรเยอะ โอ้ต้องดูโอ้โห super win ไปแล้ว โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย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  โอ้โหเป็นล้านเลยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้มันได้เท่าไหร่อาจจะเป็นไอ้ผมไม่รู้นะ โอ้ได้มาหมื่นสี่อ่ะโอ้ย หมื่นสี่ โอ้ โคตรโหด คือคือวายมันล็อกแถวสามตลอดอยู่แล้วครับโอ้โหแล้วเมื่อกี้มาโคตรโหด โอ้โห ผมต้องขอบคุณมากเลยนะสำหรับค่าย CQ9 เนี่ยไม่งั้นผมไม่ได้มีโอกาสได้เล่นเลยนะฮะ โอ้โหแล้วอย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ โอ้น่าจะเลิกครับ น่าจะไม่เล่นต่อโอ้โห สุดยอดโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับโอ้โห super win ไปเลยก็เอาไว้เป็นประมาณนี้ละกันนะคุณผู้ชมนะก็คือจากเรามา สามพัน แล้วคือเป็น หมื่นเจ็ดพัน คือเราได้มาอีก หมื่นสี่พัน อ่ะเออกับเกม Great Lion หรือสิงโตให้มงคลสำหรับใครอยากช่วยที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ